เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ NAI AUTO นะครับแล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับใน map Greenville นั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้นะครับผมมีอีเวนต์ฮาโลวีนมาให้นะครับผมได้เล่นกันนะครับ ซึ่งอีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะครับผมก็จะได้รถ limited ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินฟรีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยทำได้ว่าได้ง่ายมากๆนะครับ มีอีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะครับมาให้ได้ เล่นกันนะครับผมก็วิธีการทำอีเวนต์นี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นอีเวนต์นี้กันเลยนะครับผม let's go เอาละครับผมก็มาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับผมด้วยนะครับผมถ้ากด Subscribe แล้วนะครับผมก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับผมไป โอเคครับผมในส่วนของอีเวนต์นี้นะครับผมเราก็จะขับรถมาทางด้านหลัง dealership นะครับผมซึ่งจะมาเจอกับจุดๆนี้นะครับ นี่จุดๆนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับผมที่จะทำนะครับนะ แล้วก็มาจอดรถตรงนี้เลยฟึบ นะครับแล้วให้เรามาคุยกับนะครับ NPC คนนี้นะครับนี่นะ Ghost Hunter นะครับ คุยไปเลย นี่ครับ your help นะครับนี่กดพูดไปนะครับ นี่ Ghost นะครับ นี่เขา use help นะครับ เหมือนเรามาช่วยกำจัดผีนะครับผม มาเขาจะช่วยให้เรากำจัดผีนะครับ ตามจุดต่างๆใน map นะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ตรงนี้นะครับ เป็นโรงแรมตรงนี้สนามบิน สุสานเนี่ยครับผมสถานที่นะครับ ประมาณนี้ นี่นะฮะ นี่ ให้ทำเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ โอเค เรารับภารกิจมาเรียบร้อยนะครับ นี่สถานที่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเป็น car park นะครับ hotel นะครับ แล้วก็มีjunkyard นะครับ แล้วก็ airport นะครับ ประมาณนี้นะครับผม มีทั้งหมด 6 สถานที่ที่เราจะต้องไป กำจัดผีนั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อมาถ้าเรารับภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เราต้องเดินมาหลังรถคนนี้ นี่ครับ เพื่อมา เอาอาวุธของเรากันตรงนี้ เราก็จะได้อาวุธนี้มานะครับผม นี่ เห็นไหม มันเราหยิบขึ้นมาปุ๊บ เราก็สามารถไม่ต้องคลิกอะไรเลยนะครับ เราแค่ชี้ไปเรื่อยๆ ชี้ไป ชี้ไป เนี่ยชี้ไปอย่างนี้นะครับ ชี้ไป เนี่ยยืนชี้ไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยกำจัดผีนะครับ นี่ยืนชี้ไป ชี้ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะมันก็จะนี่ประมาณนี้นะครับ ไม่มี damage นะที่เท่าที่ผมดูมานะยืนใกล้ๆเมื่อกี้ โดน damage นะไม่สามารถทำอะไรเราได้ กำจัดนี้ไปเรื่อยเลยครับผม หรือวิธีการดูว่าเรากำจัดเสร็จหรือยังนะครับ ให้มาคลิกที่ตรงนี้ครับผมฟักทองตรงนี้นะครับ นี่ครับเรากำจัดไปแค่ 68% นะครับก็โอเค กำจัดไปเรื่อยเลยครับ ให้ครบ 100%นะครับปึ๊บโอเคครบ 100%เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่ต่อไปนะครับถ้าสมมติตรงนี้ครบ 100% แล้วก็ย้ายที่ต่อไปเลยครับ ตาม มาร์คตรงนี้ที่บอกไว้นะครับโอเคต่อไปนะผมจะมุ่งหน้าสู่สนามบินกันเลยนะครับผมไปล่าผีกันโอ้ยเลยแป๊บแป๊บแป๊บ โอเคนี่เรามาถึงสนามบินนะครับผมโอ้ผีเต็มเลยครับผีเต็มเลย สนามบินทำกันให้หมดปราบให้หมดเลยโอ้นี่ไม่ถึงโอ้โหไม่ถึงโอ้โหไม่ถึงทั้งนั้นเลย อยู่ไกลมากๆโอ้โหโอ้โหตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ยังดีอ่ะไม่ถึงอีกเข้าไป ไม่ถึงอีกอ่ะเข้าไป ไม่ถึงอีกไม่ถึง ถึงไหมถึงให้หน่อยไม่ถึงอีกแล้วสนามบินมันรัศมีกว้างมาก ไม่เหมือนที่เมื่อกี้ นะครับ เงียบ ช่วยให้อยู่กันเกาะเป็นกลุ่มได้ไหมเนี่ยฮัลโหล ถึงไหม ถึงให้หน่อยนะถึงให้หน่อยโห40ตอนนี้ 40% นะท่านผู้ชม มาจะไม่ถึงครึ่งทางเลยฮัลโหล โอ้ครบ100สักทีวุ่นวายมากนะครับสำหรับสนามบิน <laughs> พื้นที่มันมีกว้างนะ แล้วแบบโอ้โหดูดิมันกระจายกันแบบ <laughs> เล่นเอาเสน่ห์นะผมโอเคไปสถานที่ต่อไปกัน มาเลยไอ้พวกผีทั้งหลายข้ามาแล้ว วับ มาด้วยความเร็วแสง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยอ๋อรถเราตกใจหมด นี่ รถไล่รถไล่จะไปไหนมึงไปไหนอย่าลบอย่าลบอย่าลบเฮ้ยออกไปจากพื้นที่นี้ซะ ข้ามากำจัดพวกเจ้าแล้ว ฮึบ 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 ฮึบโอเคคงครบ100%นั่นแหละ ปึ๊บโอเคนะมาชมครบ 100% แล้วนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคเราได้สถานที่ต่อไปกัน โอเคครับสถานที่ต่อมาตรงนี้ครับผมก็จะใกล้ๆกับสถานที่เมื่อกี้เลยนะครับนี่ ในส่วนของโรงงานตรงนี้ครับ ยังหยาดโอ้เต็มเลยตรงนี้นะครับขอก่อน ฮึบฮึบไปไหน ไปไหนไปไหนเฮ้ยไปไหนเจ้าในนู้นมีปะในนู้นมีเฮ้ย มาออกมาออกมาให้หมดออกมาปรากฏตัวมาให้หมด ปรากฏตัวมาให้หมดเร็ว ปรากฏตัวมาให้หมด ปึ๊บโอ้ครบ 100% นะผมโอเคย้ายสถานที่ อุ้ย เฮ้ยมีเสียงระฆังด้วย เฮ้ยมีเสียงระฆังด้วยท่านผู้ชมเมื่อกี้ มีเสียงระฆังดังด้วยฮัลโหล เราต้องมี Easter egg อะไรเล็กๆน้อยๆซ่อนไว้อยู่แน่เลยท่านผู้ชมระฆังดังอย่างนี้ พี่มาแล้วครับน้องๆเดี๋ยวพี่มาแล้วครับน้องๆเวลากำจัดพวกเจ้าแล้วโอ้ยมันเข้าไปไม่ได้เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวหาทางเข้ากันหาทางเข้ากัน ลัดทะลุมาหน่อยโอเค วิ่งไกลเลยทีนี้อุ้ย อ๋อมันจะเคาะทุก1 ชั่วโมงปะระฆังตกใจหมดเลยท่านผู้ชมระฆังมันเคาะทุก1 ชั่วโมงนะครับเมื่อตะกี้ตอนตี 3ก็เคาะทีหนึ่งอันนี้ตี 4ก็เคาะทีหนึ่ง มันต้องมี Easter egg อะไรหรือเปล่าหรือเป็นแค่แบบบรรยากาศแล้วเคาะระฆังไว้เฉยให้มันดู horror น่ากลัว อ๋อแล้วเสียงระฆังนั่นปะเนี่ยท่านผู้ชม เสียงระฆังนี่ไง นี่ เนี่ยเดี๋ยวดูสิอ่ะอันนี้จะ1 ชั่วโมงแล้วนะเฮ้ยเอ้าไม่ดัง ไม่ดังเลย ระฆังบอดังนี้มันคือบอดัง อ๋อไม่มีอะไรในนี้ โอเค โอเคไม่มีอะไรเรา ทำธุระของเรากันต่อให้เสร็จดีกว่านะครับ ปึ๊บ นี่คออะไรตี 5คอแล้วมั้ย คออะไรทีหนึ่งโอเครู้เรื่องเลยอย่างนี้โอ้โห โอเคครบ 100% แล้วต่อไปผมเป็น park ลุยกันเลย อยู่ไหนนะมันอยู่ใน park อะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะ แสดงว่า อ๋อแสดงว่ามันใกล้เช้าแล้วครับผมผีน่าจะไม่ drop แล้ว นะผีน่าจะไม่ drop แล้ว เนี่ยมันจะจำได้นะว่ามันต้อง drop ตรงนี้ ถ้า park อะ สงสัยมันจะใกล้เช้าแล้วท่านผู้ชมผีอะไรไม่ drop นะครับ เพราะว่าทำไมมาไม่เจอโอเคขณะนี้เวลาตี 1ขอรัดเวลาเลยละกันโอ้ย มันอยู่ไกลกันแท้ มันอยู่ไกลกันแท้โอ้ไกลเกินนะพี่ โอ้ยโผล่มาซะดีๆโอ้ย โอเคโผล่มาจริง ฟึบ ฟึบ โอ้ยโผล่มาอีกตัวหนึ่ง ขาดอีก 4% ฮัลโหล มาด่วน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 โอเคเรียบร้อยนี่ครับท่านผู้ชมเราก็จะได้เงินมาทั้งหมด 75,000 นะครับนี่ครับ thanks so much นะครับ for help นะครับ นี่ เราก็จะได้เงินมา 75,000โอเคนะครับเราก็จะได้เป็น Ghoster นะครับเป็น Ghost นะครับเป็นรถกำจัดผีนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็อีเวนต์นี้จบแล้วนะครับนี่เราก็จะได้รับเงินมานะครับผมทั้งหมด 75,000 นะครับผมแล้วเราก็ได้รถฟรีมาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ limited นะครับผม เป็นรถกำจัดผีนั่นเองนะครับผมนะครับนี่จะเป็นรถกำจัดผีคันนี้นะครับนี่ โอ้ เป็นรถกำจัดผีนะครับนี่คันนี้เลยนะฮะ อ๋อนี่เป็นรถกำจัดผีนะครับนี่คันนี้ โอเคอุปกรณ์ครบคันเลยครับรถ limited คันนี้นะครับ โอ้กดเดี๋ยวต้องกด N start โอ้กด R เป็นการเปิดเสียงนะครับนี่ นี่ครับกด R เปิดเสียงนี่โหนี่บอกเลยกำจัดผี โอ้นี่กำจัดผีของแท้แล้วคันนี้ กำจัดผีของแท้นี่ โอ้อาวุธนี้เราก็ยังเอามาเล่นได้อีกนะดูดิเห็นไหม อาวุธนี้เราก็ยังไปเก็บมาเล่นได้อีกนะครับนี่อันนี้ไปเก็บหลังรถจากคนเมื่อกี้มานะครับแล้วก็มันเล่นได้อีก โอ้ยโคตรดีโคตรดี โอเคครับผมสำหรับต่อมาครับผมสถานที่ต่อมาที่อัปเดตมานะครับผมในฮาโลวีนอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะเป็นบ้านร้างนะครับบ้านผีสิงนั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับสุสานเมื่อกี้เลยนะครับใกล้ๆกับสุสานที่เราไปกำจัดผีเมื่อกี้เลยนะครับ บ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านผีสิงนั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ โอเคครับเนี่ยใกล้ถึงแล้วครับข้ามทางรถไฟมาวับนี่จะอยู่ใกล้ๆสุสานเลยนะครับ นี่บ้านหลังนี้เลยท่านผู้ชม นี่เปิดเสียงก่อนข่มขู่หน่อย ว่าข้ามาแล้วนี่ครับผมบ้านหลังนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสุสานเลยนะครับนี่ครับข้างๆสุสานเลยคือตอนนี้คือจอผมเนี่ยคือแบบหนักหน่วงมากนะครับคือจอผมเหมือนแบบตัวจอเนี่ยเหมือนเป็นฝ้านะครับมันก็เลยมองอะไรไม่เห็นนะครับตอนนี้คือแบบเรียกว่าอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับแต่ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นชัดนะครับ แต่ผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับในที่มืดนี่คือแบบมืดเลยมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับยกเว้นตรงที่มีแสงเนี่ยคือผมมองเห็นนะ โอเคครับส่วนบ้านหลังนี้ก็นี่ครับเป็นบ้านผีสิงนะครับ ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับโอเคได้เวลาเข้าไปบ้านหลังนี้กันขอเปิดไฟฉายกันเลย โอ้ย เปิดไฟฉายกันเลยทีนี้มองไม่เห็นอีก มองไม่เห็นอีกทีนี้ โอ้ยโอ้ย มีเสียง มันมีเสียงมันมี sound effect อุ้ยมันมี sound อุ้ย Oh my god Oh my god Oh my god ท่านผู้ชม มุ้ยบ้านนี้บรรยากาศบ้านร้างนะท่านผู้ชม บ้านผีสิงครับโอเคมีรูปนี่จะมีรูปอะไรเอ่ยแค่ชั้นล่างนะนี่ อุ้ยตรงนี้มีไฟเปิดอยู่ โอเคนี่มัน นี่ห้องอะไรเข้าไป ฟึบ ปูฝู โอเคเลยอย่างนี้เปิดไปเปิดไป เปิดให้หมดเปิดให้หมดนะ เข้าไป โอ้ my god โอ้มี jump scare มีอะไรนิดนึงนะครับ โอ้ยโอ้ยตกใจ ตกใจโอ้โหตกใจเอฟเฟกต์ตกใจเอฟเฟกต์ สะดุ้งเลย โอ้โหนี่อันนี้จะเป็นโรงรถนะข้างๆโอ้มีที่มีประตู ทับเป็นคราบเลือดห้องนี้นะครับห้องนี้ยังไม่ได้เปิด ห้องนี้นะครับห้องนี้ โอเคห้องนี้ ประตูตรงนี้ฟึบ โอ้โหอ่างน้ำอ่างน้ำมีเชี่ยไปดีกว่าอ๋อเราไปนอนทำไมฮัลโหลไปนอนทำไมอย่านอนอย่านอน นะครับโอเคเดี๋ยวไปขึ้นชั้น2กันดีกว่าครับชั้น2มีอะไรบันเทิงไหมนี่ อันนี้ประตูนี่อะไรนี่ โอเค โหซากพัง ปลักหักพังห้องนี้โอ้โห น่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ อันนี้มีอะไรโอ้มีแท่นทำพิธีด้วยอะไรเนี่ย โอ้เหมือนแบบอะไรบางอย่างโอ้โอ้ โอ้ตกใจตกใจ มี horror มี jump scare ครับ โอเค บ้านก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรโอเคตกแต่งได้ดีอยู่นะอันนี้ถือไฟฉาย มองไม่เห็นจริงๆนะถ้าผมไม่ถือมองไม่เห็นจริงนะ นี่ต้องถือไฟฉายนะครับถึงจะมองเห็น แค่ผมบ้านหลังนี้ก็ไม่มีแล้วนะมีเท่านี้เนี่ยครับโอ้โหออกดีกว่าไม่ไหวละ ออกดีกว่าดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหออกมาเช้าพอดีเลย โอ้โห <laughs> ออกมานี่เช้าพอดีเลยโอเค โอ้ยข้างๆนี้ก็มีเนี่ยว่าเป็นโบสถ์อ่ะ เข้าไปได้ไหมนี่ เข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงนะครับที่เพิ่มเข้ามานะ ในบ้านผีสิงที่อัปเดตมานะครับในอีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะครับโอเคนะครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับอัปเดต Greenville ครั้งนี้ผมสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะครับผมนะ ก็เป็นไงกันบ้างท่านผู้ชมนะครับอย่ามาลืมทำกิจกรรมอีเวนต์นี้กันด้วยนะครับผมนะ เข้ามา มีอีเวนต์นี้ก็จะได้รถ limited นะครับคันด้านหลังของผมคันนั้นตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็จะได้เงินฟรีนะครับผมนะถ้าทำกิจกรรมครบ หมดทุกอย่างนะครับ โอเคถ้าผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับอัปเดต Greenville นะครับมันเป็น อีเวนต์ฮาโลวีนนี้นะครับผมนะก็ข้อมูลอะไรบกพร่องตกไปนะครับหรือผมพูดติดขัดอะไรใดๆยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับมาสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ได้นะครับผมนะโอเคนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็โอเคนะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์ด้านล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับรับชมคลิปของผมนะครับคอนเทนต์ต่อไปของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับข้างล่างนี้นะครับแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะครับจะได้แจ้งเตือนถึงท่านผู้ชมนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วผมนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับไปเจอกันครับ